月儿在手中，开呀花儿笑，云儿在那眼前睡得早，春风吹不到我的杨柳腰。
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาเจอครูพี่เอกอีกเช่นเคยนะในคณิตคิดได้ภายใน ห้า นาทีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการเชื่อมต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนั่นก็คือการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนซึ่งเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยจะเป็นการคูณเศษส่วนกับจำนวนเต็มวันนี้จะเป็นเศษส่วนกับเศษส่วนเลยซึ่งสเต็ปการทำให้นักเรียนดูด้านขวามือนะคะไม่ยากนะคะสเต็ปการการทำก็คล้ายคลึงกันนะคะก็คืออันดับแรกถ้ามาเจอโจทย์ที่เป็นเศษส่วนกับเศษส่วนคูณกันนักเรียนต้องจับคู่เศษกับส่วนค่ะจับคู่เศษกับส่วนนะคะแล้วตัดทอนเป็นอย่างต่ำนะคะตัดทอนเป็นอย่างต่ำเมื่อตัดทอนเป็นอย่างต่ำแล้วให้นักเรียนเขียนใหม่อีกครั้งหนึ่งเขียนใหม่นะคะแล้วตรวจสอบอีกครั้งว่าเศษกับส่วนนั้นสามารถตัดทอนอย่างต่ำได้อีกหรือไม่นะคะเมื่อนักเรียนตรวจทานแล้วยังมีอีกก็ตัดอีกค่ะจับคู่เศษกับส่วนตัดทอนเป็นอย่างต่ำอีกทำแบบนี้เช่นนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะไม่มีเศษกับส่วนคู่ใดที่ตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้แล้วเมื่อหมดแล้วนะคะให้นักเรียนมาทำสเต็ปที่สามนั่นก็คือจับคู่เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยค่ะนะคะหรือง่ายๆค่ะบนคูณบนล่างคูณล่างนะคะส่วนสเต็ปสุดท้ายจัดอยู่ในรูปอย่างง่ายถ้ามันเป็นเศษส่วนแท้ก็โอเคจบไปก็คือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนก็คือจบแต่ถ้าเป็นตัวเศษที่มากกว่าตัวส่วนนักเรียนต้องจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนั่นก็คือจำนวนคละนะคะนั่นเขาเรียกว่าจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะอ่ะเรามาเอ่อเริ่มกันเลยดีกว่าตัวอย่างที่หนึ่งนะคะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะนักเรียนเศษสองส่วนสามคูณกับห้าส่วนสิบเอ็ดอันดับแรกเห็นไหมคะอันดับที่หนึ่งเราต้องพิจารณาตัวนี้เศษจับคู่เศษกับส่วนเศษกับส่วนคู่ใดที่สามารถตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้วิธีทำครูเริ่มเขียนโดยการเขียนโจทย์มาก่อนอ่าครูเขียนโจทย์มาปกติแล้วนักเรียนพิจารณาซิว่าเศษส่วนคู่ใดอย่างเศษสองกับสิบเอ็ดสามารถตัดทอนเป็นอย่างต่ำไหมมีแม่สุดคูณแม่ในมีจำนวนใดที่ไปหารมันทั้งสองตัวลงตัวไหมในง่ายๆคือสุดคูณแม่อะไรที่มีสองกับสิบเอ็ดซึ่งมันไม่มีถูกไหมคะแล้วก็สองกับสามล่ะสองกับสามไม่มีเอากลับคู่ใหม่ห้ากับสามได้ไหม ก็ไม่มีห้ากับสิบเอ็ดได้ไหม ไม่มี ปรากฏว่าข้อนี้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหมดแล้วไม่สามารถตัดทอนได้แล้วเพราะฉะนั้นหมดแล้วค่ะเขียนใหม่อีกครั้งอ่าเขียนใหม่พอ step นี้มันไม่จำเป็นต้องเขียนใหม่แล้วค่ะเพราะมันไม่มีอะไรให้เราเขียนเพราะว่าเศษส่วนมันเป็นอย่างต่ำแล้ว ก็มา step นี้ได้เลยค่ะ ผ่าน step ไปแล้วนะ มา step ที่สาม จับเศษคูณเศษค่ะ ส่วนคูณส่วนเศษคูณเศษสองคูณห้าเป็นสิบส่วนคูณส่วนสามคูณสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม ข้อนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยง่ายมากอย่างง่ายเลยโอเคข้อนี้ง่ายเลยค่ะไม่ต้องตัดเป็นอย่างต่ำเพราะนั้นข้อนี้จบตอบสิบส่วนสามสิบสาม มันตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเรียบร้อยอยู่ในรูปอย่างง่ายแล้ว นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่สอง สี่ส่วนเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบสอง สี่ส่วนเจ็ด คูณกับยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบสอง เริ่มแรก step ที่หนึ่งจับคู่เศษกับส่วนตัดทอนเป็นอย่างต่ำ จับคู่เศษกับส่วนตัดทอนเป็นอย่างต่ำดูซิ เราเอาเศษตัวไหนส่วนตัวไหนดีอ่ะลองเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดเห็นไหมคะเศษ ตัวนี้เศษตัวนี้ส่วน นะคะตัดทอนเป็นอย่างต่ำเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดสุดคูณแม่อะไรที่มีเจ็ดกับยี่สิบเอ็ด แน่นอนนักเรียนใช้แม่ เจ็ด ถูกไหมคะ อ่ะ แม่เจ็ด นักเรียนใช้แม่เจ็ด เจ็ดอะไรได้เจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดคูณอะไรยี่สิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เห็นไหมนักเรียนใช้แม่เจ็ดในการไปตัดทอน หมดยัง ยังมีอีกสี่กับสามสิบสองไงคะ นักเรียนใช้แม่ สี่อ่า สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปด สามสิบสอง เพราะฉะนั้น สิ่งที่เนี่ยที่ถูกตัดออกไปแล้วเราไม่เขียนแล้วเรามาเขียนใหม่ เห็นไหมคะเขียนใหม่ขั้นตอนที่สอง เพราะนั้นซีกซ้ายนี้สี่ส่วนเจ็ดไม่เขียนแล้วก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่ง คูณกับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดกับสามสิบสองไม่เขียนแล้วเป็นสามส่วนแปด ตรวจสอบอีกครั้งว่ามีอะไรที่สามารถตัดทอนได้อีกไหมสามกับแปด สามกับหนึ่ง หนึ่งกับแปดปรากฏว่ามันไม่มีแล้วค่ะมา step ที่สามจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ จับเศษคูณเศษก็คือบนคูณบนล่างคูณล่าง หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณแปดได้แปดจบ เรียบร้อย เห็นไหมคะ สามส่วนแปด สามส่วนแปดพิจารณาซิว่าเป็นอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือไม่ อย่างง่ายก็คือตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วน นะคะ แล้วเป็นอย่างต่ำ ปรากฏว่าสามกับแปดต่ำแล้ว และตัวเศษก็น้อยกว่าตัวส่วน ก็อยู่ในรูปอย่างง่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ จบแล้ว อ่า ตัวอย่างที่สาม โอ้ตัวอย่างที่สามนี้ สองเศษสามส่วนห้าคูณห้าส่วนยี่สิบหกมีจำนวนคละเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ต้องตกใจค่ะนักเรียน ไม่ต้องตกใจ เราก็แค่เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็น เศษเกินซะ อ่า เราก็เปลี่ยนจำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษเกิน อ่ะ ลองครูลองลอกตัวอย่างมาก่อนนะ สองเศษสามส่วนห้าคูณกับห้าส่วนยี่สิบหกครูยังไม่ทำอะไรนะคะ ครูแค่ ลอกโจทย์มาใหม่นะคะ สองเศษสามส่วนห้าเราเปลี่ยนโจทย์ตัวนี้ให้เป็น เศษเกินค่ะ เปลี่ยนไงจับห้าคูณสองสิ ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบมาบวกเพิ่มอีกสามเป็นสิบสามส่วนเหมือนเดิมค่ะ ส่วนห้า คูณกับห้าส่วนยี่สิบหกตัวนี้ลอกมาตามปกตินี่เห็นไหมคะ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ อ่ะเรียบร้อยแล้ว ก็มาเริ่มสเต็ป จับคู่เศษกับส่วนตัดทอนอย่างต่ำ นี่เห็นเลยคู่แรกห้ากับห้าใช้แม่ ห้าในการตัด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เห็นไหมคะ ต่อไป สิบสามกับยี่สิบหก โอ้โหแม่อะไรคะแม่สิบสามเลยค่ะสิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหกไงคะ เพราะฉะนั้นเขียนใหม่ตรวจสอบอีกครั้งเขียนใหม่โดยการตัดทอนแล้วเหลือหนึ่งส่วนหนึ่งคูณกับ หนึ่งส่วนสองไงคะที่นักเรียนตัดเห็นไหมเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นตัดทอนเป็นอย่างต่ำแล้วไม่มีอะไรตัดได้แล้วสเต็ปต่อไปนักเรียนจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งข้างล่างหนึ่งคูณสองได้สองเพราะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองก็ต่ำแล้วแล้วหนึ่งส่วนสองก็อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วคือตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนแล้วค่ะ โอเค เมื่อเราตัดทอนไปตั้งแต่ต้นๆแล้วท้ายๆนักเรียนจะไม่เหนื่อยนะคะนักเรียนต้องฝึกการตัดทอนเป็นอย่างต่ำตั้งแต่แรกๆนะคะเลขมันจะน้อยลงแล้วนักเรียนจะคูณแล้วมันไม่เหนื่อยไม่หนักเกินไป ตัวอย่างที่สี่ค่ะ โอ้โห มาเป็นจำนวนคะทั้งคู่เลย ทั้งซีกซ้ายและซีกขวาไม่ต้องตกใจอีกเช่นเดียวกันก็เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็น เศษเกินจ้าอ่ะมาดูค่ะหนึ่งเศษสามส่วนสี่คูณกับหนึ่งเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะ วิธีการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็จับสี่คูณหนึ่งได้สี่บวกเพิ่มอีกสามเป็น เจ็ดส่วนสี่ นะคะคูณกับอ่าจับยี่สิบเอ็ดคูณกับหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ด แล้วบวกเพิ่มอีกสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด บวกเพิ่มอีกสิบเก้าได้เท่าไหร่คะ นี่เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามทดอีกหนึ่งเป็นสี่ได้สี่สิบ นะคะสี่สิบส่วนยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมเห็นไหมคะ เราเปลี่ยนโจทย์ใหม่แล้ว ต่อไปจับคู่เศษกับส่วนให้เป็นอย่าง ต่ำแต่คู่เศษกับส่วนแล้วตัดทอนเป็นอย่างต่ำนะคะ คู่ไหนดีอ่ะเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดใช้แม่ เจ็ดไงคะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ต่อไปใช้แม่อะไรนี่สี่กับสี่สิบใช้แม่ สี่ไปเลยนะคะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่สิบเป็นสี่สิบไงคะเพราะนั้นไม่มีอะไรที่ตัดทอนเป็นอย่างต่ำแล้วเขียนใหม่ตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความแน่ชัด เหลือหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสิบส่วนสาม มีคู่ไหนอีกไหมคะที่ตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้ ไม่มีแล้วพอมันไม่มีแล้วนะคะจับเศษคูณเศษค่ะส่วนคูณส่วนกลายเป็นหนึ่งคูณสิบได้สิบส่วนสามคูณหนึ่งได้สาม ไอ้ยะข้อนี้แหละนักเรียนสิบส่วนสาม สิบข้างบนมันหนักไปมากเลยมากกว่าตัวส่วนข้างล่างอย่างนี้เขาว่าไม่ใช่รูปอย่างง่ายรูปอย่างง่ายตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วนค่ะ เพราะนั้นทำยังไงมันเป็นเศษเกินอย่างนี้ต้องทำเป็นจำนวนคละง่ายๆค่ะเกินจำนวนคละก็จับเขียนส่วนสามเหมือนเดิมสามคูณอะไรข้างหน้านี้นะ คูณอะไรข้างหน้านี้คะให้ได้สิบ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสอง สิบสองมันเลยสิบค่ะ เพราะฉะนั้นต้องคูณได้เพียงแค่ สามคูณสามเป็นเก้า มันได้แค่เก้ายังไม่ถึงสิบต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่บวกเพิ่มอีกหนึ่งไงคะถึงกลายเป็นสิบ สามคูณสามเป็นเก้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสิบคำตอบมันสิบส่วนสามเหมือนเดิมแต่แบบนี้คืออยู่ในรูปอย่างง่ายที่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ โอเค นักเรียนพอจะเข้าใจมากขึ้นไหมคะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ ทำด้วยตนเอง ติดตรงไหนไม่เข้าใจ ถามคุณครูนะคะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดตามตัวอย่างที่ครูยกมานี้สี่ตัวอย่างคือครบครันหมดเลยนะคะ เจอในทุกสถานการณ์ทุกรูปแบบฝากไว้นะคะ ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ